สวัสดีครับ รายการ ของอยากเล่นนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูถังใส่ป๊อปคอร์นของคาเมนไรเดอร์ V.1 หรือไอ้มดแดงของเราที่เรารู้จักกันนะครับ ทางญี่ปุ่นเขาจะเรียกเป็นคาเมนไรเดอร์อิจิโกะนะครับ แต่อิจิโกะก็แปลว่าหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มาในรูปแบบของพลาสติกเป็นถังใส่ป๊อปคอร์นนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆไปที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เพื่อนๆเห็นอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้านหลังที่ในตู้อะไรเงี้ยครับ บอกพนักงานไปเลยว่าผมอยากได้ตัวถังใส่ป๊อปคอร์นข้างหลัง มีเงื่อนไขมีโปรโมชั่นยังไงบ้าง สามารถซื้อที่เคาน์เตอร์ได้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขานะครับ ถ้าเกิดยังเหลืออยู่เพื่อนๆก็ ลองไปดูกัน ในส่วนตัวนี้ผมซื้อมาจากทาง เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ Official ใน Shopee นะครับ จุดสำคัญคือไม่ต้องไปพกกลับมาครับ คือผมเชื่อว่าเพื่อนๆอ่ะถ้าเกิดเป็นสายสะสมเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆคงไม่อยากจะเอาป๊อปคอร์นใส่เข้าไปในตัวมันหรอกครับ เพราะว่าอันที่หนึ่ง มันใส่ได้แค่ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมว่าดูหนังไม่จบเรื่องแล้วครับ เพราะว่าจุดใส่มันอยู่ข้างหลัง อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ มันใส่ข้างหลังได้นิดเดียว ใส่เข้าไป นี่เดี๋ยวผมลองเอามือล้วง เนี่ยถ้าเกิดสมมติใส่เข้าไปนะครับถ้ามันขึ้นไปในหัวเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะในหัวกับตัวเนี่ยมันมันต่อกันเลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวกัน ผมมองว่าถ้าเกิดขึ้นไปในหัวนี่มันล้างลำบากครับ เราจะมาเก็บสะสมขึ้นตู้ ถ้าเกิดมดขึ้นมันคงจะ ขัดใจน่าดู แล้วมันก็ใส่ได้ไม่เยอะด้วยครับ ขอซื้อพนักงานแล้วใส่ถุงใส่ถังธรรมดาขึ้นไปกินดีกว่า แล้วไอ้นี่เราห่อกลับบ้าน อ่ะลืมบอกไปเพื่อนๆ ตัวนี้มันมาเนี่ย ส่วนที่ต้องมาประกอบเองมันมีแค่หนวดสองอันนี้นะครับ ยังไงหนวดสองอันมันก็ค่อนข้างเป็นส่วนที่บอบบางตอนประกอบเพื่อนๆก็ระวังนิดนึง ก็จิ้มตรงๆนี่แหละครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่อย่าใช้แรงมากเกินไปเดี๋ยวหักขึ้นมาแล้วงานเข้าครับ มา เรามาดูในส่วนของคุณภาพการผลิตกันนิดนึง ตัวนี้ถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นถังป๊อปคอร์นนะครับ ผมมองว่าสวย เพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆดูสิ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันตัดทรงตัดสีมาให้ขนาดนี้ผมมองว่ามันเป็นเข้าเกรดของสะสมก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เพียงแต่ตัวถังมันทำด้วยพลาสติกกลวง มันก็จะดูป๊อกแป๊กนิดนึง มันเป็นพลาสติกแบบแข็งนะครับ ถ้าเกิดหล่นผมว่าแตกได้ เพื่อนก็ระวังนิดนึง แต่อยู่บ้านแล้วผมเชื่อว่าทุกคนคงไม่มีการทำแตกแล้วล่ะครับ มันจะอันตรายก็ตอนที่ไปซื้อที่หน้าโรงหนังแล้วก็หิ้วไปหิ้วมา ที่โรงหนังนั่นแหละครับ ตัวนี้นะครับเขาก็ตัดสีมาให้ แล้วก็มีลาย texture มาให้สวยงาม อย่างเช่นผ้าพันคออย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้เรียบๆ ผ้าพันคอก็จะมีในส่วนของลายผ้าพันคอ แต่มันชิ้นเดียวกันหมดนะครับ ใต้ตา อย่างนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ลายสีดำซึ่งมี ซึ่งมีเขาเรียก texture ครับทำให้แบบมันไม่ได้เรียบจนเกินไป detail ในส่วนปากส่วนหน้ากากก็ใช้ได้ สีสันก็ใช้ได้ อย่างตัวหน้าอกเนี่ยเพื่อนๆดู มันจะเป็นส่วนที่ด้านนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ แล้วก็ส่วนไหล่ส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยมันจะเป็นส่วนมันเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นมิติของผิวที่มันไม่เหมือนกันผมว่าสวยถ้าเกิดมองไปในส่วนของถังป๊อปคอร์นเนี่ยสวยเลยครับเนี่ยเอาไปตั้งไกลๆเนี่ยเพื่อนดู ถ้าไปตั้งไกลๆในตู้แล้วเพื่อนๆมีพรรคพวกมันนะ ยืนข้างหน้าเนี่ย ผมมองว่า มันดูยิ่งใหญ่ครับเพราะมันสเกลใหญ่มากสามารถเข้าชุดกับของเล่นบันไดของเล่นในส่วนของแบรนด์อื่นๆได้ไม่น่าเกลียดไม่เคอะเขินครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ยังไงมันก็เป็นของมีลิขสิทธิ์นะครับ ครบรอบห้าสิบปีครับ ตั้งแต่ปีเขียนมาข้างล่าง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งครับโอ้โห เก่าแก่น่าดูตัวนี้ของลิขสิทธิ์ Major Cineplex Exclusive Collection นะครับของแท้แน่นอนครับไม่ได้เป็นของก๊อปของเถื่อนแต่อย่างใด สวยงามครับสวยงามสมศักดิ์ศรีของแท้ครับเพื่อนๆซื้อมาเข้าชุดกับตัวของสะสมที่เพื่อนๆมีได้ไม่น่าเกลียดจริงๆครับขึ้นตู้เนี่ยโอ้โหมองไกลๆนี่ยิ่งใหญ่อลังการถ้าพูดถึงเป็นจำนวนเงินเนี่ยมันคุ้มค่ามากครับ นี่ เพื่อนดูเพื่อนดู เดี๋ยวใน detail ในอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมถ่าย insert ชัดๆใกล้ๆให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง นี่เอามา เนี่ยเอาดื้อๆนี่ก่อน ดู เห็นไหม สวยงามนะครับออกกล้องก็ไม่น่าเกลียดไม่เคอะเขินครับนี่เห็นไหมโอ้โห ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเห็น หรือตัดสินใจจะซื้อเนี่ยผมว่าซื้อมาเถอะครับ ราคาแค่นี้ถ้าเกิดเป็นของญี่ปุ่น หรือของที่เป็นของลิขสิทธิ์ที่มาจากต่างประเทศหรืออย่างไรเนี่ยผมมองว่าตัวนี้คุ้มค่าสุดๆสวยครับแต่อย่าไปใส่ป๊อปคอร์นเลยครับเอามาโชว์ดีกว่าอ่ะตัวนี้มันไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับวันนี้ก็คงนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูถึงความสวยงามความคุ้มค่าอะไรของมันตามสภาพของมันเนี่ยแหละครับ มันเท่จริงๆเป็นถังใส่ป๊อปคอร์นที่แบบมันดูดีครับ ขึ้นตู้กับ ตัวพวกโมเดล figure อะไรของเราไม่น่าเกลียดอ่ะ เพื่อนๆเจอก็ลองตัดสินใจซื้อดูนะครับแต่ผมมองว่าคุ้มครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมเอาของเล่นของสะสม ที่เพื่อนๆคิดว่าอยากจะมีอยากจะสะสมผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ครับขอบคุณครับ